ครับสวัสดีครับเมิร์ดสี่คูณสี่นะครับ ศูนย์ติดตั้งช่วงล่างเพื่อความนุ่มนวลบนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ นี่คือตัว Hyundai H1 นะครับ ใครที่ใช้ Hyundai H1 นะครับก็เป็นที่รู้ว่าช่วงล่างเดิมๆนะครับเป็นยังไงนะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับลูกค้าจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเวลาวิ่งเจอถนนขรุขระมีการสะเทือนกระแทกเสียงดังๆนะครับจากข้างล่างส่งมายังห้องโดยสารนะครับ เสียงกระแทกเสียงดังด้วยนะครับทำให้อาการสะเทือนอาการมาอยู่ห้องโดยสารนะครับทำให้ผู้โดยสารนั่งไม่ค่อยสบายตัวนะครับ การอัปเกรดช่วงล่างนะครับก็ทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลนั่งสบายนะครับนอกจากนี้ยังเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่งนะครับ อย่างชุดช่วงล่างของ H1 คันนี้นะครับด้านหน้าเราติดตั้งโช้คอัพเดิมๆนะครับเปลี่ยนสปริงใหม่ของ Ozzy นะครับพร้อมกับสปริงด้านหลังของ Ozzy โช้คอัพหลังของ Ozzy นะครับด้านหน้าคือใช้โช้คโรงงานนะครับที่ติดกับตัวรถมานะครับเพียงติดตั้งสปริงหน้าของ Ozzy ที่ออกแบบมามีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้าสามารถลดอาการสะเทือนนะครับอาการกระแทกเสียงดังไปยังห้องโดยสารนะครับพวงมาลัยกระชับมือนะครับนอกจากนี้นะครับยังเพิ่มระยะเบรกนะครับ การเหยียบเบรกจะสั้นลงนะครับของเดิม Hyundai H1 เวลาเราเหยียบเบรกจะเหยียบลงลึกนะครับพอเราติดตั้งตัวสปริงนุ่มๆของ Ozzy ด้านหน้าเท่านี้นะครับก็ลดอาการสะเทือนเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ครับผม นี่คือชุดช่วงล่างของ Ozzy ด้านหน้าในรถ Hyundai H1 ครับ ติดตั้งเพียงสปริงนุ่มๆของ Ozzy นะครับคู่โช้คอัพเดิมๆ ครับมาดูด้านหลัง Hyundai H1 นะครับรุ่นนี้ตกแต่งเป็นเบาะแบบ วี ไอ พี นะครับ เราทำการติดตั้งโช้คอัพ Ozzy Monotube แบบ sub tank พร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด ยี่สิบสี่ ระดับ นี่คือปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด ยี่สิบสี่ ระดับนะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวกระบอกสีดำคือกระบอกหลักกระบอกเล็กๆ นี่คือกระบอก sub tank นะครับ นี่คือตัวของ Ozzy นะครับ เป็นตัว sub tank นะครับ ด้านหลังนะครับ เราจะทำการติดตั้งในรถตัว Hyundai H1 ครับผมครับ ครับนี่คือตัวโช้คอัพ Ozzy แบบ sub tank คู่กับสปริงนุ่มๆของ Ozzy นะครับ โช้คอัพ Ozzy นะครับเป็นโช้คแบบ sub tank เนี่ยแยกกระบอกห้องแก๊สห้องน้ำมันทำให้พื้นที่ทำงานของลูกสูบมีเยอะสามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับ ก็สามารถสร้างความเนียนนุ่มนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ เราสามารถจูนค่า rebound ค่า compress ค่าแก๊สค่าน้ำมันได้เยอะนะครับ ก็ทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลเนียนหนึบนิ่งขึ้นอีกเยอะนะครับ นี่คือคุณสมบัติของตัวโช้คอัพ Ozzy นะครับ นอกจากนี้นะครับโช้คอัพตัวนี้ยังมีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนคอยควบคุมให้สปริงเพิ่มแรงดีดนะครับ ทันทีที่สปริงดีดตัวนะครับโช้คอัพ Ozzy จะเพิ่มแรงหน่วงแรงหน่วง control ให้สปริงชะลอการดีดตัวลดลง ก็ทำให้การสะเทือนอาการดีดเด้งลดลงนะครับทำให้ผู้โดยสารนั่งเนียนนุ่มสบายๆตลอดการเดินทางนะครับ สปริงของ Ozzy มีความหยุ่นตัวสูง กระจายแรงดีดได้ช้าก็ยิ่งสร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสารนะครับ นี่คือสปริงนุ่มๆของ Ozzy นะครับ แล้วก็โช้คอัพ Ozzy แบบ sub tank ปรับนุ่มทั้งหมด ยี่สิบสี่ ระดับในรถตัว Hyundai H1 นะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆก็อย่าลืมนะครับ เมิร์สี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ ติดตามดูคลิปรีวิวของทางเมิร์สี่คูณสี่ได้นะครับ ทางช่อง YouTube และก็ Facebook นะครับ มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์นะครับ แนะนำบอกต่อๆกันไปนะครับ นี่คือชุดช่วงล่างนุ่มๆในรถตัว Hyundai H1 ด้านหลังนะครับ ประกอบไปด้วยโช้คอัพ OZY แบบ Subtank ปรับนุ่มทั้งหมด ยี่สิบสี่ ระดับ คู่กับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ